สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI Ota เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังตอนต่อไปกันเลยครับ
เจ้าแห่งศาสตราวุธตอนที่ แปดสิบเจ็ด ข้ารับใช้ลำดับที่ หก แห่งวิหารยาธาน มาลาคัสคือนักบวชระดับสูง ที่คอยควบคุมและดูแลพิธีกรรมทั้งหมดของวิหารยาธาน พิธีกรรมเกือบทั้งหมดจะถูกสร้างขึ้นเพื่อโจมตีผู้คนฝั่งที่เป็นศัตรูกับวิหารยาธาน หรือไม่ก็ใช้สำหรับสร้างคำสาปเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่เป้าหมายเกิดอาการป่วยไข้ มาลาคัสผู้โด่งดังจากเหตุการณ์ที่สังเวยสาวพรหมจรรย์จำนวน แปดสิบเจ็ด คน เพื่อที่จะสาปให้กษัตริย์แห่งบันเกสกลายเป็นคนเสียสติ และยังมีเหตุการณ์ที่สังเวยสาวพรหมจรรย์ หกร้อยเจ็ด คนเพื่อสร้างโรคระบาดในพื้นที่ของเอิร์นเลเวน
เริ่มออกล่าอย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ลำพังแค่พวกเจ้า คิดจะจัดการกับข้าอย่างนั้นหรือ ไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่หวาดกลัวต่อวิหารยาธาน และคนที่นำพาวิหารยาธานมาอยู่ในจุดนี้ได้ ก็ไม่ใช่ใครนอกจากฉัน น่าขันยิ่งนักที่คนอย่างพวกแก คิดจะสามารถต่อกรกับฉันได้
มาลาคัสได้พูดด้วยความดูถูก วิหารยาธานคือลัทธิชั่วร้ายสูงสุดของเกม Satisfy และการเติบโตของวิหารยาธานเกี่ยวพันกับมาลาคัสไม่มากก็น้อย ความสำเร็จของมาลาคัสได้ทำให้มันโด่งดังและเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งทวีป และคนอย่างมาลาคัสจะถูกล่าง่ายๆภายในหุบเขาแห่งนี้อย่างนั้นหรือ มันถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มาลาคัสจึงพูดต่อว่า
เดี๋ยวพวกแกก็จะรู้เอง โดยเฉพาะเธอสาวน้อย เธอจะต้องเป็นหนึ่งในเครื่องสังเวยแห่งองค์เทพวิหารยาธาน
มาลาคัสได้รับรู้ถึงจีสกาและสมาชิกของกิลด์ที่เหลือ พวกเขาทุกคนล้วนแข็งแกร่ง อันที่จริงแล้วตัวของมาลาคัสก็หวั่นเกรงไม่ใช่น้อย เมื่อทุกคนได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมๆกัน แต่ทว่าตัวของมาลาคัสเป็นหนึ่งในแปดของข้ารับใช้ทั้งหมด อีกทั้งเขายังเป็นผู้ที่ก้าวเกินขีดจำกัดของมนุษย์ไปแล้ว มีหรือที่จะเสียท่าโดยง่าย แม้อีกฝ่ายจะมากันเป็นกลุ่มใหญ่ก็ตาม แต่ทว่าจิซึกะไม่ได้คิดเช่นนั้น
ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามาลาคัสแข็งแกร่งขนาดไหน แต่กิลด์เซดาก้าของเราแข็งแกร่งที่สุด พวกเรามีขุมกำลังที่จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้ทุกเมื่อ ต่อหน้าพวกเรา คำขู่ของแกมันก็ไร้ผล
จิซึกะยิ้มออกมาอย่างมั่นใจ เธอยังคงยั่วยุมาลาคัสให้เสียสมาธิ
แกจะต้องจบชีวิตลงที่นี่ จงน้อมรับความเมตตาจากฉันซะเถอะ
ในไม่ช้ามาลาคัสก็อดทนต่อไปไม่ไหว ใบหน้าของมันเริ่มจะบิดเบี้ยว
พวกแก คิดว่าฉันคนนี้จะบาดเจ็บได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
จากนั้นมาลาคัสก็เหยียดแขนออกไปข้างหน้า พร้อมกับลำแสงสีดำ มันกำลังมุ่งเป้าไปที่หัวใจของจิสึกะ แต่ทว่าเธอยังไม่ยอมขยับเขยื้อน หรือแสดงท่าทีที่ตั้งรับ แต่แล้วโทบันชายที่ยืนอยู่ฝั่งซ้ายของจิสึกะตั้งแต่แรก เขาเริ่มที่จะขยับตัว และใช้ skill barrier อุตสาหะ โทบันคือพาลาดินอันดับหนึ่งของโลก และเป็นพี่ใหญ่ของสมาชิกกิลด์เซรากา เขาได้ใช้โล่ขนาดมหึมาพร้อมกับทักษะคุ้มกัน เพื่อที่จะขัดขวางลำแสงสีดำเอาไว้ ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงระเบิดขึ้น ควันได้ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ บาเรียไม่สามารถดูดซับความเสียหายไว้ได้ทั้งหมด โทบันได้กากเลือดออกมา ค่าความคงทนของโล่ลดลง ยี่สิบ หน่วยในพริบตา แถมเวทมนต์ดำเมื่อครู่ มันไม่ใช่เวทขั้นสูงอะไร สาวกวิหารยาทานคนไหนก็สามารถใช้เวทนี้ได้ทั้งนั้น มันมีพลังเวทอยู่เท่าไหร่กันแน่ สิ่งนี้ทำให้จิสกะขมวดคิ้ว ทันใดนั้นมาลาคัสก็ข่มขวัญพวกเขา
จงตายซะต่อหน้าพลังที่ไร้ขีดจำกัดของข้า การดิ้นรนของพวกแกมันเปล่าประโยชน์ เรื่องทั้งหมดมันจะต้องจบลงเพียงเท่านี้
ทันใดนั้นหน้าต่างข้อความของระบบก็พลันเด้งขึ้น สมาชิกของกิลด์เซราก้าทุกคนได้รับข้อความนี้ ข้ารับใช้ลำดับที่หกแห่งวิหารยาทานมาลาคัส ได้ปลดปล่อยพลังเวทแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ อานุภาพของมันสามารถสะกดข่มศัตรูได้อย่างรุนแรง และก่อให้เกิดความหวาดกลัว อ่อนแรง และขาตาย มาลาคัสลอบโจมตีด้วยเวทมนต์อันทรงพลัง ฝ่ามือของมาลาคัสมีลำแสงสีดำยิงออกมาหลายสิบเซน พวกมันมุ่งตรงมายังกลุ่มของจิสึกะและสมาชิกทุกคนภายในกิลด์ แย่แล้ว นี่มันบ้าชัด
เอ้ย ฉันจะหลบยังไงล่ะเนี่ย
ๆ สมาชิกของกิลด์เซราก้าทุกคนตั้งรับในท่าป้องกัน พวกเขาถูกกระหน่ำโจมตีด้วยหอกเวทมนต์ดำ แต่ด้วยความที่พวกเขากำลังถูกความมืดสะกดข่มเอาไว้ อาการด้านลบต่างๆ ตั้งรับได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ข้อความของระบบได้เด้งขึ้น ท่านได้รับความเสียหาย แปดพันเก้าร้อย หน่วย ท่านได้รับความเสียหาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสาม หน่วย ท่านได้รับความเสียหาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด หน่วย ทุกคนต่างสบถออกมาด้วยคำหยาบคาย นอกจากนี้คลาสที่มีพลังป้องกันเวท หรือมีค่าต้านทานเวทมนต์ดำที่สูงแล้ว สมาชิกส่วนใหญ่จะสูญเสียพลังไปราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีเมื่อครู่นี้ แต่ในกรณีของจิสึกะ เดิมทีเธอเป็นนักธนูและใช้การหลบหลีกเป็นหลัก ดังนั้นเมื่อเธอต้องรับการโจมตีเข้าไปเต็มๆ ข้อความของระบบของเธอจึงเด้งเตือนขึ้นในทันที ท่านสูญเสียพลังชีวิต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ในตอนนี้สติของท่านยังไม่กลับมา ตามปกติหากได้รับการโจมตีเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด ผู้เล่นจะต้องตกอยู่ในอาการมึนงง และมีระยะหน่วง สาม วินาที หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือ จิสกะกำลังไร้การป้องกันในยามนี้ ทุกคนไปป้องกันหัวหน้า โทบันได้ร้องตะโกน สมาชิกของกิลเซรกา ผู้ที่ยังมีสติอยู่ รีบมายืนล้อมจิสกะอย่างรวดเร็ว และในเมื่อมาลาคัสเห็นภาพดังกล่าว มันก็เริ่มฉีกยิ้มอีกครั้ง
ฮ่าฮ่าเข้าใจหรือยังล่ะทีนี้ ฝ่ายที่เป็นผู้ล่าน่ะคือข้าไม่ใช่พวกแก
จิสกะไม่สนใจกับอาการของตนเอง เธอรีบออกคำสั่งในฐานะหัวหน้ากิลด์
ไม่ต้องสนใจฉัน ปกป้องกิจ รีบปกป้องศิษย์เอกของข่าน
ผู้ที่สร้างลูกธนูยัฟฟารุ่นพิเศษที่เธอตามหามานาน มีความเป็นไปได้มากที่กิจจะเป็นศิษย์เอกของข่าน และรู้จักตัวตนที่แท้จริงของผู้สร้างลูกธนู ไม่สิ หรือบางที กิจอาจจะเป็นผู้ที่สร้างลูกธนูชุดนั้นขึ้นมาเองก็ได้ จิซึกะจึงพูดปลุกใจขึ้นอีกครั้ง
ทุกคนจงฟัง พวกเราต้องเอาชนะมาลาคัสก็จริง แต่ความสำคัญอันดับหนึ่งคือการปกป้องกิจ อย่าปล่อยให้เขาตายเด็ดขาด
คำสั่งหัวหน้ากิลด์ถือเป็นที่สุด สมาชิกที่เหลือจึงรีบมองหาโดยรอบ และพลันเหลือบไปเห็นกิจกำลังหลบอยู่หลังต้นไม้ ไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะเหรอ มันไม่ใช่ว่ากิจเป็นช่างตีเหล็กหรือไง ช่างตีเหล็กทั่วไปไม่ควรจะรอดจากการโจมตีเมื่อครู่ไปได้ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องบาดเจ็บจนเจียนตาย แต่สภาพของกิจในตอนนี้กลับดูสบายกว่าใครทั้งหมด มันทำให้จิซึกะเกิดความสงสัย เมื่อเธอเห็นสภาพอันไร้รอยขีดข่วนของกิจ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวสิ ถ้าลองมองดูดีๆ ตอนนี้เขากำลังสวมเกราะและกำลังถือดาบใหญ่อยู่อย่างนั้นเหรอ
เธอกำลังคิดและไตร่ตรอง หรือว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นข่าวลวง แต่กิจเป็นคนพูดเองว่า เขาคือคนที่สร้างลูกธนูยาฟ้ารุ่นพิเศษ มันทำให้เกิดความสับสนภายในจิตใจของจิซึกะเล็กน้อย แต่ไม่นานนัก เมื่อเธอหายจากอาการมึนงง จิซึกะก็รีบซดโพชั่นเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตเข้าไป หลังจากนั้นก็มุ่งความสนใจไปยังมาลาคัส ผู้ที่กำลังจดจ้องมาที่กิจอย่างไม่ลดละมาลาคัสอย่างนั้นเหรอ แกเก่งแต่ปากหรือไง ไหนว่าจะฆ่าพวกเราทุกคนด้วยการโจมตีเมื่อครู่นี้ หากนี่ไม่ใช่การไร้ความสามารถ แล้วจะเรียกอะไรได้อีกล่ะ กิจได้พูดด้วยท่าทางที่เยาะเย้ย มันทำให้มาลาคัสถึงกับหงุดหงิด ทำไมกิจถึงไม่ถูกสะกดด้วยพลังแห่งความมืด
ไอ้เจ้านี่มันใช้ลูกไม้อะไรกันแน่
มันทำให้ความภาคภูมิใจของมาลาคัสเริ่มจะสั่นคลอนเมื่อเห็นสภาพของกิจรอดจากการโจมตีนี้ไปได้ แต่ทันใดนั้น มันก็หันมาจับจ้องจิสึกะอีกครั้ง ในตอนนี้อารมณ์ของมาลาคัสถึงขีดสุด
สาวน้อย ถ้าเธอไม่บุกเข้ามาแล้วก็ เออ แต่ช่างเถอะ การที่เธอยืนขาสั่นอยู่แบบนั้น มันก็เหมาะสมกับเธอดีแล้ว
ฉันได้ยินมาว่า พิธีกรรมที่สร้างขึ้นมาโดยมาลาคัสจะอยู่นอกเหนือจากจินตนาการของผู้คนทั่วไปมาก ใครหรือกลุ่มใดก็ตามที่เป็นศัตรูกับวิหารยาธาน คนพวกนั้นจะไม่มีทางรอดพ้นจากภัยอันตรายของพิธีกรรมไปได้ ว่ากันว่าถ้าหากวิหารยาธานมีเหยื่อสังเวยมากพอ พวกมันคงได้ครองโลกนี้ไปนานแล้ว ดังนั้นพลังของแกในฐานะผู้สร้างพิธีกรรม นับว่าสุดยอดจนฉันอดชื่นชมไม่ได้ แต่ว่า
มุมปากของจิสึกะโค้งขึ้นเป็นเชิงยิ้มแบบเย้ยหยัน สีหน้าของมาลาคัสกำลังเดือดอีกครั้ง จิสึกะจ้องมองไปที่ใบหน้านั้นด้วยสายตาที่ดูถูก
แล้วมันยังไงล่ะ อย่าคิดว่าพวกเราไม่รู้ แกคือผู้ที่มีความสามารถในการต่อสู้ต่ำสุด จากบรรดาข้ารับใช้แห่งเทพยาธารทั้งหมด
ข้อมูลคือพลัง กิลเซดากามีจุดมุ่งหมายสูงสุด และพวกเขาย่อมมีพลังในการรวบรวมข่าวสารที่สูงมาก ยิ่งในตอนนี้วิหารยาธาถูกทั่วทั้งโลกจับตามอง ข้อมูลต่างๆจึงถูกขุดคุ้ยและเปิดเผยออกมาเป็นระยะ กิลเซดากาก็ไม่พลาดที่จะค้นคว้าข้อมูลเหล่านั้น ข้ารับใช้ลำดับที่หก มาลาคัส ในการประกอบพิธีกรรมจำเป็นจะต้องมีเหยื่อสังเวย วิหารยาธาจึงถือกำเนิดเกมล่าเหยื่อสังเวยขึ้น มาลาคัสจะปรากฏตัวแบบสุ่มในทุกๆสามเดือน เลเวลของมันก็คือ สามร้อยสิบ และมันมีคลาสเป็นจอมเวทมืด ความถนัดก็คือ เวทมนต์ดำ เวทสาปแช่ง และเวทคุ้มกายสารพัดชนิด มาลาคัสยังมีเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ สิ่งที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษ มันคือการโจมตีด้วยเวทมนต์ดำ แต่ทว่าความหลากหลายในการโจมตีของมาลาคัสนับว่ามีน้อยมาก แถมเลเวลของมาลาคัสก็ยังถือว่าต่ำ หากว่าเทียบกับข้ารับใช้ที่เหลือ มาลาคัสคือนักบวชมือสายประกอบพิธีกรรม เลเวลของเขาจึงต่ำกว่าข้ารับใช้คนอื่นๆ นั่นเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ออกไปสู้รบกับผู้อื่นบ่อยนัก ดังนั้นกิลเซดากาที่มีสมาชิกเลเวลขั้นต่ำ สองร้อย ขึ้นไป จึงมั่นใจได้ว่าสามารถเอาชนะมาลาคัสได้
ดูเหมือนเกมล่าเหยื่อสังเวยเพิ่งจะมีขึ้นไปเมื่อเดือนก่อน ฉันไม่รู้หรอกว่าแกทำไมถึงแหกกฎเดิม และมาปรากฏตัวที่อาณาจักรอีเทอร์นอล แต่ก็ต้องขอบใจในเรื่องนั้น พวกเราจึงมีโอกาสได้เชือดแกเป็นเหยื่อสังเวย และเพิ่มค่าชื่อเสียงให้กับกิลด์
ทันใดนั้นจิสกะก็ยกมือขึ้น เธอเมินเฉยต่อมาลาคัสและหันไปออกคำสั่งกับสมาชิกกิลด์เซดากา
คิดจะยืนดูจนไปถึงเมื่อไหร่ ออกไปจัดการกับมันซะ
ทันทีที่สิ้นเสียง ชายวัยกลางคนร่างกายกำยำซึ่งยืนฟังบทสนทนาที่ไร้สาระของจิสกะกับมาลาคัสมาเนิ่นนานแล้ว พลันโดดออกไปอย่างรวดเร็ว เขาคืออัศวินผู้พิทักษ์แวนเนอร์ แกน่ะรีบปล่อยเลกัสมาซะ ไม่อย่างนั้นก็เตรียมตัวตายได้เลย แวนเนอร์ได้กวัดแกว่งขวานของเขาไปมา ขวานคู่ทั้งสองเล่มล้วนเป็นขวานขนาดใหญ่สำหรับถือสองมือ แต่ทว่าเขากลับสามารถถือมันได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว ได้เกิดขึ้นกระแทกทุกครั้งที่คมขวานของแวนเนอร์ปะทะเข้ากับบาเรียสีดำ แรงปะทะได้ทำให้ผ้าคลุมของมาลาคัสต้องปลิวไสวไปทุกครั้ง ทว่าแวนเนอร์ก็ทำได้เพียงแค่นั้น ขวานคู่ของเขาไม่สามารถทะลวงผ่านบาเรียไปได้ สิ่งนี้ทำให้แวนเนอร์ถึงกับสับสน เขาได้กระโดดถอยหลัง และสูดหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับตั้งสติอีกครั้ง บาเรียสีดำนั่น มันทำให้เราไม่สามารถโจมตีได้เลย ได้ ถ้าอย่างนั้นมาลองความเร็วกันหน่อยแล้วกัน มาลาคัสจะป้องกันการโจมตีด้วยการสร้างบาเรียขนาดเล็กตามจุดต่างๆที่ถูกเล็งเอาไว้ ดังนั้นหากแวนเนอร์เร่งความเร็วจนถึงขีดสุด และสายตาของมาลาคัสก็อาจป้องกันในส่วนนั้นไม่ทัน แวนเนอร์ที่มีความคิดที่เรียบง่ายได้กระหน่ำโจมตีอีกครั้งด้วยพลังทั้งหมด ขวานทั้งสองได้แกวัดแกว่งไปมาอย่างไม่หยุดพัก ความดุดันนี้ประดั่งสายฟ้าที่ฟาดกระหน่ำ ทว่ามาลาคัสก็ยังคงไร้รอยขีดข่วนเหมือนเดิม <sighs> ความเร็วของเรายังแซงหน้ามันไม่ได้ ทำไมจอมเวทมืดถึงมีความคล่องตัวมากขนาดนี้ แวนเนอร์กำลังหายใจเหนื่อยหอบ ในส่วนของมาลาคัสที่เอาแต่ตั้งหลับ เขามีเจตนาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเอาซะเลย
มาลาคัสหัวเราะเยาะเบาๆให้กับความน่าอับอายของแวนเนอร์ หลังจากนั้นมันก็หันกลับมามองจิสกะอีกครั้ง
ใช่แล้วล่ะ พลังต่อสู้ของฉันยังด้อยกว่าข้ารับใช้คนอื่นๆก็จริง แต่นั่นก็ต่อเมื่อไปเทียบกับข้ารับใช้ที่เหลือ หากว่าต้องต่อสู้กับพวกเจ้าแล้วล่ะก็ ข้าก็ยังแข็งแกร่งกว่าหลายเท่าตัว
ทว่ายังไม่ทันที่มาลาคัสจะพูดจบ มันก็มีหอกเล่มหนึ่งพุ่งออกมาเหนือหัวไหล่ของแวนเนอร์ และสิ่งนี้ทำให้มาลาคัสถึงกับตกตะลึง เมื่อเห็นหอกเล่มหนึ่งกำลังปรากฏขึ้น มันถือเป็นหอกที่รวดเร็วปานสายฟ้า หากมันรู้สึกตัวช้ากว่านี้อีกนิดเดียว มันคงไม่มีเวลามาสร้างบาเรียได้ทันอย่างแน่นอน
ทั้งความเร็วและความแรงแตกต่างจากคนถือขวานโดยสิ้นเชิง นี่คือฝีมือของใครกัน
ทั้งน้ำหนักและทิศทางของหอกถูกเล็งมายังหัวใจก็อย่างแม่นยำ มันถือเป็นการลอบโจมตีที่ยอดเยี่ยม ในระหว่างที่มาลาคัสสร้างบาเรียขึ้น ตัวของมันยังก้าวถอยหลังไปอีกหลายก้าว ทันใดนั้นเจ้าของหอกก็ปรากฏตัวขึ้น เออ รู้ถึงการลอบโจมตีอันสมบูรณ์แบบได้เชียวเลย ข้ารับใช้คนอื่นจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันล่ะเนี่ย แวนเนอร์ชำเลืองสายตามองไปยังเจ้าของหอกที่กำลังชื่นชมศัตรูด้วยน้ำเสียงที่ดูผ่อนคลาย